ข้อมูลอัตรากำลังของสำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา ประกอบด้วย นายพงศพัฒน์ คงเจริญ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอแสวงหา นางสาวชุนวิภา รุ่งกำจัด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลแสวงหา นายวราพงษ์ ต้นม่วง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลสีบัวทอง นายจิตติวัฒน์ ศรีแจ่ม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลวังน้ำเย็น นางสาวอุษา สง่าแสง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลห้วยไผ่และศรีพาน นางสาวพิษณี สุธา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบตำบลจำลอง นางสายน้ำผึ้ง ข้าวหอมหาง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบตำบลบ้านพาน นางสาวชิดพันธ์ โพเตี้ย เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน นายรวิพล ดอกมะสัง เจ้าพนักงานธุรการ นางณัฐวดี บุญเลิศ แม่บ้านประจำสำนักงาน ขอบเขตการปกครองอำเภอแสวงหา แบ่งออกเป็น เจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลสีบัวทอง ตำบลวังน้ำเย็น ตำบลบ้านพาน ตำบลแสวงหา ตำบลห้วยไผ่ ตำบลศรีพาน และตำบลจำลอง พื้นที่การเกษตรทั้งหมดของอำเภอแสวงหา รวม เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ไร่ ครัวเรือนเกษตรกร รวมทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยเก้า ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรแบ่งตามชนิดพืช ได้แก่ ข้าว หกหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม ไร่ พืชไร่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไร่ ไม้ผล สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ไร่ พืชผัก สองพันยี่สิบเอ็ด ไร่ ไม้ยืนต้นและไม้ป่า หกร้อยเก้าสิบ ไร่ ไม้ดอกไม้ประดับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ สมุนไพรและเครื่องเทศ สี่สิบสอง ไร่ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก ประกอบด้วย สปก.หลักจำนวน หนึ่ง แห่ง และ สปก.เครือข่ายจำนวน สิบเจ็ด แห่ง ดังนี้ ตำบลสีบัวทอง มี สปก.เครือข่ายจำนวน สาม แห่ง ตำบลแสวงหา มี สปก.เครือข่ายจำนวน สี่ แห่ง ตำบลห้วยไผ่ มี สปก.เครือข่ายจำนวน หนึ่ง แห่ง ตำบลจำลอง มี สปก.เครือข่ายจำนวน หนึ่ง แห่ง ตำบลศรีพาน มี สปก.เครือข่ายจำนวน สี่ แห่ง ตำบลบ้านพาน มี สปก.เครือข่ายจำนวน สอง แห่ง และตำบลวังน้ำเย็น มี สปก.หลักจำนวน หนึ่ง แห่ง และ สปก.เครือข่ายจำนวน สาม แห่ง โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ในอำเภอแสวงหา มีแปลงใหญ่ทั้งหมด หก แปลง พื้นที่ สองพันสองร้อยสิบหก ไร่ หนึ่ง งาน เกษตรกร สองร้อยห้าสิบเก้า ราย ประกอบด้วย ตำบลสีบัวทอง มีแปลงใหญ่ทั้งสิ้น สอง แปลง ได้แก่ แปลงใหญ่อ้อยพันธุ์ดี เกษตรกร สามสิบแปด ราย พื้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ แปลงใหญ่กล้วย เกษตรกร สามสิบ ราย พื้นที่ หกสิบหก ไร่ ตำบลแสวงหา มีแปลงใหญ่ หนึ่ง แปลง คือแปลงใหญ่ไม้มงคล เกษตรกร สามสิบเอ็ด ราย พื้นที่ สามสิบเอ็ด ไร่ ตำบลบ้านพาน มีแปลงใหญ่มะม่วง เกษตรกร สามสิบเก้า ราย พื้นที่ สามร้อยสาม ไร่ ตำบลวังน้ำเย็น มีแปลงใหญ่ทั้งสิ้น สอง แปลง ได้แก่ แปลงใหญ่ข้าว เกษตรกร เก้าสิบ ราย พื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ไร่ แปลงใหญ่ส้มโอ เกษตรกร สามสิบ ราย พื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่ หนึ่ง งาน กลุ่มยุวเกษตรกร จำนวน แปด กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร จำนวน เจ็ด กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพ จำนวน เก้า กลุ่ม สมาร์ทฟาร์มเมอร์ จำนวน สองร้อยสอง ราย ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ จำนวน สามสิบสี่ ราย อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน จำนวน หกสิบเอ็ด ราย วิสาหกิจชุมชน จำนวน สามสิบแปด ราย พื้นที่ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี โดยแบ่งออกเป็น ไม้ผลจำนวน สิบหก ราย พื้นที่ แปดสิบสอง ไร่ สอง งาน พืชผักจำนวน สี่ ราย พื้นที่ สิบหก ไร่ เห็ดจำนวน สาม ราย พื้นที่ สาม งาน และอยู่ระหว่างการขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน ห้า ราย พื้นที่ สิบแปด ไร่ สอง งาน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน จำนวน หนึ่ง แห่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลวังน้ำเย็น ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน จำนวน สี่ แห่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพาน ตำบลแสวงหา ตำบลศรีพาน และตำบลวังน้ำเย็น
ผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา นับแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีรายละเอียดดังนี้ กลุ่มงานอารักขาพืช กิจกรรมวิเคราะห์ชุมชน ถ่ายทอดองค์ความรู้การสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เครือข่ายสปก.ตำบลจำลอง โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สิบห้า ราย กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และถ่ายทอดแนวทางการพัฒนาธุรกิจ พัฒนาศักยภาพด้านการตลาด จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เครือข่ายสปก.ตำบลจำลอง โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สิบห้า ราย กิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิกสนปช จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลวังน้ำเย็น โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ ราย กิจกรรมจัดทำแปลงเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย ณ แปลงเรียนรู้ นายขวัญเรือนศรีสวัสดิ์ สมาชิกสดปช กิจกรรมถ่ายทอดความรู้ และพัฒนาศักยภาพเกษตรกร พื้นที่นำร่องกลุ่มเดิม หรือกลุ่มใหม่ ตามโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาหมู่บ้าน หมู่ที่ สี่ ตำบลศรีบัวทอง โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สามสิบ ราย กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต กิจกรรมการบริหารจัดการการถ่ายทอดความรู้ แปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการแปลงใหญ่ส้มโอ หมู่ที่ สาม ตำบลวังน้ำเย็น โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สามสิบ ราย กิจกรรมการประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสปก.และแปลงใหญ่ระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมจำนวน สิบ ราย กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร กิจกรรมจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สิบ ราย กิจกรรมการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ และฝึกทักษะกระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนริ้วว่าวิทยาคม โดยมียุวเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สิบห้า ราย กิจกรรมประชุมคณะอนุกรรมการอำเภอที่แต่งตั้งโดยคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัด จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา กิจกรรมการจัดอบรมหลักสูตรการพัฒนาเกษตรกร ให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง หรือ Smart Farmer เวทีที่ หนึ่ง เวทีอบรมพัฒนาความรู้และทักษะ จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ แปลงเรียนรู้ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ หมู่ที่ สี่ ตำบลศรีบัวทอง กิจกรรมการจัดอบรมหลักสูตรการพัฒนาเกษตรกร ให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง หรือ Smart Farmer เวทีที่ สอง เวทีสรุปผลและทบทวนความรู้ จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ แปลงเรียนรู้ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ หมู่ที่ สี่ ตำบลศรีบัวทอง กิจกรรมยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน จากระดับปานกลางเป็นระดับดี จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มสตรีแม่บ้าน ตำบลจำลอง หมู่ที่ สอง ตำบลจำลอง กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพสมาชิกวิสาหกิจชุมชน ด้านการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว ให้ได้รับมาตรฐาน มีความปลอดภัย และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรตามหลัก บี ซี จี โมเดล จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร กลุ่มไม้มงคลและไม้สวยงาม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแสวงหา กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ กิจกรรมการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เครือข่ายสปก.ตำบลศรีพาน ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลศรีพาน โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สี่สิบ ราย กิจกรรมประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสปก.ระดับอำเภอครั้งที่ หนึ่ง จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมจำนวน สิบ ราย กิจกรรมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ หรือ เอส ซี ดี ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา โดยมีคณะกรรมการ เอส ซี ดี เข้าร่วม กิจกรรมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ หรือ เอส ซี ดี ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา โดยมีเป้าหมายคณะกรรมการ เอส ซี ดี เข้าร่วม
ผลการคัดเลือกเกษตรกร บุคคลทางการเกษตร และสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของอำเภอแสวงหา มีผลการคัดเลือกดังนี้ นางสาวนครินทร์ กาลเกต เกษตรกรตำบลแสวงหา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวน นางปรางชอบชม เกษตรกรตำบลศรีบัวทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพไร่นาสวนผสม เด็กชายธีรเดชเทพบูชา โรงเรียนริ้วว่าวิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ บุคคลทางการเกษตรดีเด่น สาขาสมาชิกยุวเกษตรกร นายกฤษดาคำกิ่ง โรงเรียนริ้วว่าวิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ บุคคลทางการเกษตรดีเด่น สาขาที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนริ้วว่าวิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ สถาบันเกษตรกรดีเด่น สาขากลุ่มยุวเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนจักสานสัมพันธ์ ตำบลศรีพราน ได้รับรางวัลชมเชย วิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด แนะนำจุดดูงานอำเภอแสวงหา แปลงเรียนรู้ของสมาร์ทฟาร์มเมอร์ต้นแบบระดับจังหวัด นายกรีเกตนิ่ม มีการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ สิบ ไร่ สอง งาน โดยปรับพื้นที่จากแปลงอ้อยจำนวน ห้า ไร่มาทำสวน ปลูกกล้วย มะม่วง ฝรั่ง ไผ่ และขุดบ่อกักเก็บน้ำ และเลี้ยงปลา สามารถสร้างรายได้รายวัน รายเดือน และรายปี รวมทั้งมีการลดต้นทุนการผลิต โดยใช้ปุ๋ยหมักและสารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลง โดยที่ตั้งแปลงอยู่ที่หมู่ สิบสี่ ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง